เมตานิวครบสดทุกข่าว
หลังจบโควิดนักร้องสาวดรยุ้ยกันธิชา จัดใหญ่แถลงข่าวคอนเสิร์ตพร้อมโชว์แดนเซอร์สุดอลังการณ มิรินเธียเตอร์ สำหรับเพลงในอัลบั้มอาทิเทวดาเจ้าขา พรหมลิขิต มงลง ขอบคุณนะคะ ทิ้งมันไป Red rose Cleopatra ได้รับแรงบันดาลใจจากความรักในสไตล์ Heart to Heart และเพลงเหล่านี้จะขนมาร้องในมหกรรม Bangkok Fashion Heart to Heart ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปที่ Show DC ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ที่ Show DC พระรามเก้าค่ะ เวลาบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ โชว์ครั้งนี้นะคะจะโชว์อลังการมากกว่าเดิม แล้วก็มีมีหลายโชว์มากทั้งหมดจะมีทั้งหมด สิบสอง โชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์นกกินรี Cleopatra แอล อี ดี และ Carnival นะคะ รวมไปถึงการเดินพรมแดงก่อนเข้างานด้วยนะคะ To Heart ของยุ้ยนะคะ ตอนนี้ยุ้ยมีสตูที่เขาใหญ่นะคะ เปิดเป็นกันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เต็มตัวใกล้จะเสร็จแล้วในเดือนพฤษภาคมนะคะคอนงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวบริษัทของกันธิชาเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยและได้เปิดอัลบั้มเพลงของยุ้ยเมื่อคราวที่แล้วก่อน สอง ปีที่แล้วไม่ได้จัดเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเหมือนเดิม Academy ยุ้ยเสร็จพอดี แล้วก็ได้เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะ ที่ที่จะจัดเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนค่ะเซอร์ไพรส์แน่นอน แฟนๆต้องตกใจมาก เพราะว่ามีหลายอย่างที่ยุ้ยยังไม่เคยทำได้มาโชว์อยู่ในนี้ด้วยค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะจะเป็นสตูห้องถ่ายแบบนะคะ แล้วก็สามารถเป็นห้อง รวมไปถึงห้องถ่ายทำถ่าย เอ็ม วี หรือว่าถ่ายโฆษณา ห้องทำเพลง ห้องอัดเพลง รวมไปถึงการซ้อมคอนเสิร์ตได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อใครสนใจที่จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปถ่ายทำที่เขาใหญ่ที่สตูของยุ้ยก็ยินดีต้อนรับและบริการค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ยุ้ยได้ผลิตผลงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ยุ้ยก็เลยทำบ้านศิลปะใกล้กับสตูดิโอเพื่อที่จะบ้านศิลปะ Art by ยุ้ยเฮาส์นะคะ จะเป็นบ้านพักของศิลปินที่มาใช้บริการที่สตูดิโอด้วยค่ะ ตั้งแต่ยุ้ยเริ่มออกแบบในการทำสตูเพลงนะสตูดิโอทำเพลงที่เขาใหญ่นะคะ ยุ้ยก็ได้บินไปเรียนที่ลาสเวกัสแล้วก็ไปฟังเพลงนะคะ ได้ไปเรียนดีเจด้วย แล้วก็ยุ้ยมีความรู้สึกว่ายุ้ยสนุกในการที่เป็นดีเจแล้วก็ชอบในเสียงเพลง ก็เลยมาทำดีเจด้วยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตที่ Show DC เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงเวลา หกโมง เราจะมี After Party ที่โรงแรมอินเตอร์คอนเดอะมิกซ์นะคะ ที่เริ่มตั้งแต่ สามทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เที่ยงคืนเราก็จะมีบริการรถนะคะ ไปส่งที่เขาใหญ่ต่อในวันที่ สิบแปด นะคะ ในวันที่ สิบแปด เราก็จะมีกิจกรรมคือปาร์ตี้โฟมและถ่ายแบบปฏิทิน Heart to Heart ค่ะ ทุกคนก็จะมาธีมหัวใจหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจไปที่เขาใหญ่ก็จะมีกิจกรรมถ่ายแบบ ใครที่ถ่ายแบบอยู่ก็ถ่ายแบบในสตูดิโอ เวลาถ่ายเสร็จแล้วก็มาร่วมกิจกรรมโฟมปาร์ตี้ค่ะ ในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ยุ้ยก็มีโอกาสไปร่วมงานในเทศกาลเมืองคานที่ฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะคะ ได้ไปเดินพรมแดงนะคะ และยังได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่โรงแรมริสคาร์ตันที่เมืองคานด้วยค่ะ ยุ้ยได้ร่วมเล่นดีเจกับคอนเสิร์ตของ Waterbomb ที่ เอส ซี จี Stadium ด้วยค่ะ สำหรับคนที่สนใจร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ สามารถจองตั๋วผ่าน Thai Ticket Major ได้ค่ะ หรือว่า inbox เข้ามาในเพจเราได้นะคะ งานนี้นะคะก็เป็นงานที่ยุ้ยตั้งใจทำมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมกับยุ้ยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ มีสนุกแล้วก็ เรียกว่าสร้างสีสันให้กับเรานะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมแชร์ความสุขกับยุ้ยด้วยค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว